English right now คำอธิบายนะคะ The Cambodians started shooting at Thailand หมายความว่าอย่างไรคะ สถานการณ์นี้ ฝั่งประเทศกัมพูชา ชาวกัมพูชา กองทัพกัมพูชานะคะ เป็นฝ่ายเริ่มต้น รุกราน บุกรุก และยิงเข้ามาที่ประเทศไทยก่อนนะคะ What is the full meaning of civilians? Civilians ความหมายก็คือพลเรือนนะคะ ผู้ที่ไม่ใช่ทหารหรือหรือกองกำลังติดอาวุธนะคะ คือผู้ที่ไม่ได้มีส่วนในการรบนั่นเอง Civilians ก็คือพลพลเรือนประชาชนทั่วๆไปนะคะ A civilian is a person who is not a member of an armed force. It is illegal ผิดกฎหมายนะคะ illegal under the law ภายใต้กฎหมาย ตรงนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ระหว่างประเทศนะคะ ของประเทศกัมพูชาที่กระทำต่อพลเรือนชาวไทย รวมถึงพื้นที่ที่ไม่ใช่เขตพื้นที่ทางการทหารนะคะ รวมถึงการรุกรานและบุกรุก of armed conflict to target civilians. Conflict แปลว่าความขัดแย้ง ถ้าความขัดแย้งนั้นนะคะ สถานการณ์จะที่ใดก็ตามนะคะ จะไม่ใช่เป้าหมายที่เป็นพลเรือนนะคะ It is illegal under the law of armed conflict to target civilians with military attacks จู่โจมนะคะ จู่โจมและกระทำต่อพลเรือนนะคะ ทางกองทัพของประเทศกัมพูชา Along with numerous other considerations for civilians during times of คือถ้าเราใช้คำนี้นะคะ ก็อาจจะแปลความที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ ก็คือถ้าเราใช้คำว่า conflict ก็คือความขัดแย้งนะคะ Armed force armed force นะคะ armed force แปลว่ากองกำลังติดอาวุธนะคะ กองทัพกองกำลังทหาร ทีนี้เรามาดูประโยคนี้นะคะ Our country's armed forces Our country's armed forces are well equipped แปลว่ากองกำลังติดอาวุธของประเทศเรามีความพร้อมมากนะคะ equipped ซึ่งมีอุปกรณ์เครื่องมือครบพร้อม numerous มากมายนานับนานับประการคืออมีหลากหลายนะคะ นานาตรงนี้ความหมายก็คือว่ามีความพร้อมนั่นเองนะคะ ส่วนการกระทำความผิดก็คือ The Cambodians started shooting at Thailand นะคะ ประเทศกัมพูชากระทำความผิดต่อประเทศไทยค่ะ Stay safe นะคะ civilians พลเรือนนะคะ ประชากรไทย รวมถึงกองทัพนะคะ กองกำลังติดอาวุธ กองทัพกองกำลังทหารนะคะ Stay safe ปลอดภัยค่ะ Stay safe.